อยากรู้วิธีการเลือกแปรงสีฟันยาสีฟันให้กับลูกในแต่ละช่วงวัยควรต้องเลือกแบบไหนดี สวัสดีค่ะมีแอนค่ะ หลายๆบ้านกำลังชั่งใจอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะลูกเราควรจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปรงสีฟันหรือยัง หรือว่าเราควรจะต้องเลือกแปรงสีฟัน ยาสีฟันแบบไหนให้กับลูกดีนะคะ วันนี้มีแอนจะมาแนะนำวิธีการเลือกแปรงสีฟันและยาสีฟันให้กับลูกตามช่วงวัยกันค่ะ ช่วงวัยที่แตกต่างลักษณะของชุดฟัน การใช้งานและความต้องการของเด็กๆ ก็จะแตกต่างกันนะคะ การเลือกแปรงที่ใช้กับลูกจึงควรต้องเหมาะกับพัฒนาการของฟันลูกตามแต่ละช่วงวัยด้วย หลักพื้นฐานในการเลือกแปรงในทุกช่วงอายุตามที่ทันตแพทย์แนะนำนะคะ ก็คือขนแปรงควรมีความนุ่มพิเศษนะคะ หัวแปรงขนาดพอดีกับซี่ฟันของลูก แล้วก็ด้ามจับที่ถนัดมือใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ส่วนรายละเอียดในแต่ละช่วงวัยของลูกก็จะแตกต่างกัน โดยหลักๆก็จะมีทั้งหมด 3 ช่วงวัย 3 step นั่นเอง วัย 0-2 ปีนะคะ วัยนี้จะเป็นช่วง step ที่ 1 เป็นช่วงที่ฟันน้ำนมจะเริ่มทยอยขึ้นมานะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะขึ้นในช่วง 6 เดือน ซึ่งบางคนอาจจะมาก่อนหรือหลังก็ได้เนาะ และเป็นช่วงที่ลูกจะเริ่มทานอาหารเสริมแล้วนะคะ การดูแลทำความสะอาดฟันจึงมีความสำคัญ วัยนี้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นคนแปรงให้กับลูกนะคะ แปรงสีฟันจึงควรจับถนัดมือนะ ซึ่งถ้าเกิดมีรูแบบนี้ก็จะจับถนัดมากขึ้นนะคะ การมีคอแปรงที่สั้นแล้วก็กว้างเนี่ยก็จะมีตัวช่วย support ลดโอกาสที่แปรงจะเข้าไปลึกมากเกินไป จนอาจทำให้ลูกเกิดสำลักได้ค่ะ ช่วงวัยนี้เนี่ยลูกมักจะมีอาการคันเหงือกได้บ่อยจากการที่ฟันกำลังจะขึ้นเนาะ ซึ่งสามารถบรรเทาได้ด้วยการใช้ยางกัดนั่นเองนะคะ แล้วก็ในวัย 3-5 ปีนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง step ที่ 2 เป็นวัยที่ฟันน้ำนมจะขึ้นมาครบซี่แล้วนะ แล้วก็เด็กๆก็จะเริ่มฝึกการแปรงเองนะคะ เพื่อเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตัวเอง การที่แปรงสีฟันมีด้ามจับที่กระชับกับมือลูกนะ มีขนแปรงที่นุ่มแล้วก็แน่นนะคะ มีสีสัน มีลวดลายการ์ตูนนะ ก็อาจจะช่วยให้ลูกรู้สึกสนุกและให้ความร่วมมือในการแปรงฟันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในวัยนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรต้องแปรงซ้ำนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของลูกจะยังบังคับแปรงได้ไม่ถนัดนะคะ อาจไม่ทั่วถึงได้ในบางจุด ซึ่งรูแบบนี้เนี่ยช่วยให้จับถนัดมือทั้งลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะคือวัย 6-9 ปีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง step ที่ 3 จะเป็นช่วงฟันชุดผสม ฟันน้ำนมจะทยอยโยกหลุดนะคะ แล้วก็ฟันแท้ก็จะทยอยขึ้นมาแทนที่ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหลักๆเลยคือเราจะให้ลูกแปรงเองนะคะ อาจจะช่วยเช็คได้บ้าง การเลือกแปรงที่ขนแปรงสามารถดูแลได้ทั้งฟันแท้แล้วก็ฟันน้ำนมไปพร้อมๆกันนะคะ รวมถึงสามารถเข้าทำความสะอาดช่องว่างระหว่างฟันได้ ก็จะช่วยทำให้การทำความสะอาดง่ายขึ้นด้วยนะแล้วก็ต่อมานะคะในส่วนของยาสีฟัน ควรเลือกยาสีฟันที่ไม่มีน้ำตาล แล้วก็มีฟลูออไรด์ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเมื่อลูกยังบ้วนฟองออกไม่ได้นะ ควรจะต้องแปรงไปแล้วก็เช็ดไปนะคะ และการเลือกยาสีฟันที่ไม่มีฟองปราศจากสาร SLS ก็จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการมีฟองหรือไม่มีฟองไม่ได้มีผลต่อประสิทธิภาพการทำความสะอาดของยาสีฟันอยู่แล้วนะ แล้วถ้าเกิดลูกเผลอกลืนเข้าไป จะเป็นอันตรายกับลูกไหมนะคะ อยากจะบอกว่าปริมาณยาสีฟันที่เราใช้กับลูกในแต่ละวัยอย่างถูกต้องเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับลูกนะคะ และในการบีบใช้ในปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละวัยนะคะ ก็คือในช่วง 0-3 ปี ขนาดจะเท่ากับเม็ดข้าวสารนะคะ หรือว่าแตะขนแปรงพอเปียก ถ้าเกิดว่ากะไม่ถูกก็ลองดูปริมาณนะคะ มันจะมีจุดบอกปริมาณอยู่ที่แปรงแบบนี้นะคะ ก็คือเท่ากับเมล็ดข้าวสารหรือว่าแตะขนแปรงพอเปียกพอนะคะ ส่วนในวัย 4-6 ปีนะคะ ขนาดจะเท่ากับเม็ดข้าวโพดหรือว่าเต็มหน้าตัดแปรงนะคะ ตรงหน้าตัดแปรงก็คือประมาณนี้นะคะ จุดบอกปริมาณนะคะ แล้วก็สำหรับ 7 ปีขึ้นไปก็จะขนาดตามความยาวของแปรงได้เลย ก็จะเห็นได้ว่าทุกช่วงวัยมีความแตกต่างกันนะคะ สรุปก็คือคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องลองดูว่าลูกอยู่ในช่วงวัยไหน แล้วก็เลือกแปรงสีฟันยาสีฟันที่มีการออกแบบ และการใช้งานที่สอดคล้องไปกับพัฒนาการให้เหมาะสมตามช่วงวัยของลูกกันนะคะมีแอนมีกิจกรรมดีๆมาบอกต่อค่ะ ทางแฟนเพจ Jordan Thailand นะคะเขามีจัดกิจกรรมต่างวัยต่างฟันต่างเคล็ดลับการดูแลนะคะ เพียงเข้าไปคอมเมนต์แชร์เคล็ดลับที่ทำให้เจ้าตัวเล็กของเรายอมแปรงฟันที่ใต้โพสต์กิจกรรมในเพจ Jordan Thailand นะคะ แค่นี้ก็มีสิทธิ์รับ Gift Set แปรงสีฟัน ยาสีฟันที่ตรงตามช่วงวัยของลูกไปลองใช้กันได้เลยนะคะ สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนลิงก์กิจกรรมแล้วก็กติกาเพิ่มเติมจะอยู่ในแคปชั่นนะคะ แต่ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ วันนี้มีแอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้จะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลฟัน แล้วก็การดูแลลูกๆของเรานะคะ ในคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย